คือระบบทางเดินอาหารของเราอ่ะมีระบบประสาทที่ซับซ้อนมาก เรียกว่า enteric nervous system หรือว่า อี เอ็น เอส ซึ่งวิ่งตั้งแต่หลอดอาหารไปจนถึงทวารหนัก โดยหน้าที่หลักของ อี เอ็น เอส อ่ะคือการควบคุมการย่อยอาหาร การดูดซึม รวมถึงการเคลื่อนไหวของลำไส้ ระบบ อี เอ็น เอส เนี่ยซับซ้อนถึงขนาดที่บางคนเรียกมันว่าสมองที่สองของมนุษย์เลย เพราะว่ามันมีอำนาจสั่งการเป็นของตัวเอง สามารถส่งสัญญาณต่างๆ ที่เป็นอิสระจากสมองได้ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าระบบ อี เอ็น เอส อ่ะยังทำงานได้อยู่ แม้จะไม่มีสมองแล้วก็ตาม แต่ว่าระบบ อี เอ็น เอส อ่ะก็ไม่ได้เป็นอิสระขนาดนั้น มันยังจำเป็นต้องคุยกับระบบประสาทส่วนกลางที่เชื่อมกับสมองอยู่ โดยเส้นประสาทที่เอาไว้เชื่อมต่อระหว่างสองระบบเนี้ยเรียกว่า vagus nerve ประเด็นคือระบบประสาททั้ง อี เอ็น เอส ทั้ง vagus nerve เนี่ยจะอยู่ตามผนังลำไส้ของเรา ซึ่งก็ดันเป็นที่เดียวกับที่แบคทีเรียจำนวนมหาศาลอาศัยอยู่พอดี แล้วเนี่ยแหละคือ point สำคัญ ด้วยความที่มันอยู่ใกล้กันมากเนี่ย แบคทีเรียสามารถส่งสัญญาณไปหาสมองเราได้โดยตรงผ่านเส้นประสาท แต่ว่ามันส่งสัญญาณอะไรไปล่ะ คือหลังจากที่แบคทีเรียช่วยย่อยอาหารในลำไส้ของเราอ่ะ มันจะมีของเหลือออกมา ซึ่งของเหลือเนี้ยก็ไม่ใช่อะไรที่ไหน แต่ว่าเป็นเซโรโทนินกับกาบา โดยของสองอย่างเนี้ยเป็นสารสื่อประสาทที่มีส่วนสำคัญในการควบคุมอารมณ์ไปจนถึงพฤติกรรมของมนุษย์ ถ้าเกิดว่าเรามีระดับเซโรโทนินเยอะๆ เราก็จะอารมณ์ดีไม่เครียด หรือว่าถ้าเรามีระดับกาบาที่ดี ความกังวลอะไรต่างๆ ก็จะน้อยลง นอกจากนี้ของที่แบคทีเรียปล่อยออกมาอีกอย่าง ก็คือ short chain fatty acid ซึ่งนอกจากจะเป็นสารอาหารหลักแล้วเนี่ย ก็ช่วยเรื่องการควบคุมอารมณ์ด้วย การมี short chain fatty acid น้อยเกินไปอ่ะอาจจะนำไปสู่การซึมเศร้าได้เลย ยังไงก็ตามแบคทีเรียในลำไส้ของเราอ่ะก็ไม่ได้ปล่อยสารเคมีออกมาได้เอง มันจำเป็นต้องย่อยอาหารบางอย่าง ซึ่งก็ไม่ใช่อาหารอะไรก็ได้ด้วย ต้องเป็นอาหารที่แบคทีเรียชอบกิน เช่นผักหรือว่าผลไม้ที่มีไฟเบอร์เยอะๆ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเราไม่กินของที่แบคทีเรียชอบเลย มันจะไม่ปล่อยเซโรโทนินกับกาบาออกมา ซึ่งก็มีผลกับอารมณ์เราโดยตรง